สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สี่สิบแปด ตัวเต็มนะครับณศาลาเทพสมุทรพวกฮัววีห้าวหวังตงและเซียวเซียวนั้นก็ได้ดูดซับกระดูกวิญญาณอยู่ทางด้านฮัววีห้าวหลังจากที่ดูดซับเสร็จก็เข้าระดับที่ สามสิบ เซียวเซียวนั้นก็เข้าระดับ สามสิบ แล้วเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ได้มีเสียงของบางคนได้ตะโกนหาผู้อาวุโสเสียนจื่อนั้นให้โผล่หัวออกมา ซึ่งทางด้านพวกหัววี่ห่าวนั้นก็ได้ไปถามผู้อาวุโสวุ้งเอินว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้อาวุโสมู่เอินจึงได้บอกไปว่ามันไม่เป็นไรหรอกให้พวกเสียนจื่อนั้นไปจัดการ และจากนั้นผู้อาวุโสเสียนจื่อและผอและรองผอนั้นก็ได้ตรงไปยังตำแหน่งนั้น จากนั้นก็ได้มีพลังสีเขียวพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว และก็ได้ปรากฏร่างชายกำยำอยู่ต่อหน้าพวกผู้อาวุโสเสียนจื่อ ซึ่งทางด้านผู้อาวุโสเสียนจื่อก็ได้ถามไปว่าเจ้าอยากจะเปิดศึกกับโรงเรียนสื่อไลเคอร์อย่างนั้นหรือ แต่ทางด้านผู้มาเยือนนั้นก็ได้บอกว่าไร้สาระส่งตัวฮัววีห้าวมา ซึ่งคำพูดของผู้บุกรุกเข้ามานั้นก็ได้ดังไปถึงฮัววีห้าวฮัววีห้าวจึงได้รู้ว่าเขานั้นต้องการตัวของเขา ซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้บอกฮัววีห้าวไปว่าเจ้าของเสียงนี้นั้นเป็นเจ้าสำนักกายา และตามหลักแล้วการวิจัยของสำนักกายาเกี่ยวกับวิญญาณยุทธกายนั้น โดดเด่นที่สุดในแผ่นดิน พวกเขานั้นจะมีวิธีทำให้เนตรวิญญาณของเจ้านั้นตื่นขึ้นได้อีกครั้ง ซึ่งทางด้านฮัววีห้าวที่ได้ยินนั้นก็คิดว่าการตื่นครั้งที่สองอย่างนั้นหรือ และหลังจากที่ตื่นแล้ว ระดับพลังวิญญาณก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก การฝึกฝนก็จะพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินจึงได้ถามฮัววีห้าวไปว่าเจ้าต้องการที่จะเข้าร่วมกับสำนักกายาหรือไม่ เพราะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นก็จะไม่ห้าม ซึ่งทางด้านฮัววีห้าวนั้นก็ได้บอกไปว่าสื่อไหลเคอร์นั้นคือบ้านของข้า และสำนักทางนั้นก็คือสำนักของข้า ชีวิตนี้ข้าจะไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เลือกไปแล้ว ตัดมาทางด้านผู้อาวุโสเซียนจือและสำนักกายา ในตอนนี้ผู้อาวุโสเซียนจือและเจ้าสำนักกายานั้นก็ได้เปิดพลังวิญญาณยุทธเข้าปะทะกันแล้ว ซึ่งทางด้านเจ้าสำนักกายานั้นก็ได้มีวงแหวนแสนปีถึงสามวง แต่ทางด้านผู้อาวุโสเซียนจือนั้นก็ได้มีวงแหวนแสนปีแค่วงเดียว แต่ผู้อาวุโสเซียนจือนั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด และหลังจากที่ปะทะกันแล้วแรงปะทะก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นกระเด็นถอยหลังออกไป ซึ่งทางด้านเจ้าสำนักกายานั้นก็ได้บอกกับผู้อาวุโสเซียนจือไปว่า ถึงแม้ว่าเจ้ากับข้านั้นจะอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปด เช่นเดียวกัน แต่เจ้านั้นยังขาดวงแหวนแสนปีไปถึงสองวง เจ้าขวางข้าไม่ได้หรอก จากนั้นแสงสีทองก็ได้ปะทุขึ้นมาจากทะเลสาบเทพสมุทร พร้อมกับเจ้าสำนักกายาที่ได้หันไปเห็นนั้นก็ได้คิดว่าเจ้ายังไม่ตายอีกอย่างนั้นหรือ และจากนั้นก็ได้ปรากฏมังกรขนาดใหญ่บนท้องฟ้าต่อหน้าเจ้าสำนักกายา พร้อมกับมังกรนั้นก็ได้กล่าวว่าอดีตนั้นเป็นเพียงเถ้าธุลี จะเป็นหรือจะตายนั้นไม่จำเป็นต้องพูดอีก เจ้าเพียงแค่ต้องรู้ไว้ว่าฮัววีห้าวนั้นเป็นลูกศิษย์ของข้า เขานั้นตัดสินใจที่จะอยู่ที่สื่อไหลเคอร์ หากเจ้ามีแผนการใดอีกอย่าโทษข้าที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสำนักกายา ซึ่งทางหน้าเจ้าสำนักกายาที่ได้เห็นแบบนั้นก็คิดว่าเห็นแก่หน้าท่าน เรื่องในวันนี้ก็ให้มันแล้วแล้วไป แต่เด็กคนนี้นั้นพวกเรานั้นจะไม่มีทางยอมแพ้ พรหมยุทธเทพมังกรไว้เจอกันอีก จากนั้นสำนักกายาก็ได้ถอยกลับไป จากนั้นผู้อาวุโสเซียนจือก็ได้มาหาผู้อาวุโสมูเอินและบอกให้ผอ.เหยียนนั้นไปดูแลคนในเมืองและให้ผู้อาวุโสเซียนจือนั้นเข้ามาในศาลาเทพสมุทรซึ่งหลังจากที่เข้ามาในศาลาเทพสมุทรแล้วทางด้านผู้อาวุโสมูเอินก็ได้บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแต่ทางด้านผู้อาวุโสเซียนจือนั้นก็ได้บอกว่าข้านั้นทนไม่ได้กับความป่าเถื่อนของสำนักกายาและทางด้านผู้อาวุโสมูเอินนั้นก็ได้บอกไปอีกว่าข้านั้นเคยต่อสู้กับพี่ชายของเขาและโชคดีชนะมาได้แต่มันก็ทำลายรากฐานเดิมจนกระทั่งเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตพรหมยุทธเทพมังกรนั้นไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วอายุไขของคนนั้นมีจำกัดและข้าก็รู้สึกได้ว่าขีดจำกัดของตนเองนั้นอยู่ไม่ไกลแล้วซึ่งทางด้านพวกฮัววีฮาวและผู้อาวุโสเซียนจือนั้นที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแต่ทางด้านผู้อาวุโสมูเอินนั้นก็ได้บอกไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกตาเฒ่าคนนี้ยังไม่ตายง่ายขนาดนั้นและจากนั้นฮัววีฮาวก็ได้มอบตัวเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสมูเอินและเซียวเซียวก็ได้คุกเข่าเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสเซียนจือพร้อมกับผู้อาวุโสมูเอินก็ได้บอกให้ทางด้านหวังตงนั้นเป็นศิษย์ชั่วคราวของเขาได้แต่หวังตงนั้นก็ไม่ยอมทางด้านผู้อาวุโสมูเอินนั้นจึงต้องจำใจรับศิษย์ถึงสองคนและหวังตงก็ได้คุกเข่าเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสมู่เอินอีกคนจากนั้นผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้กล่าวว่าวันนี้มันช่างคึกครื้นเพื่อนมาหาอีกคนแล้วนะทางด้านผู้อาวุโสเซียนจือนั้นก็บอกว่าเขานั้นจะไปเองและจากนั้นก็ได้ออกไปนอกศาลาเทศสมุทรและก็ได้มองหาอะไรบางอย่างจากนั้นก็ได้ใช้พลังโจมตีไปยังอากาศที่ว่างเปล่าซึ่งมันก็เป็นทางด้านผอ.หอมิงเต๋อจินหงเฉินที่ซ่อนตัวอยู่และทางด้านผู้อาวุโสเซียนจือนั้นก็ได้เชิญทางด้านผอ.หอมิงเต๋อเข้าไปยังศาลาเทศสมุทรทางด้านจินหงเฉินที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าเชิญเข้าไปยังศาลาเทศสมุทรอย่างนั้นหรือซึ่งหลังจากที่เข้ามาแล้วจินหงเฉินนั้นก็ได้อยากรู้ชื่อเสียงเรียงนามของผู้อาวุโสสูงสุดแห่งศาลาเทศสมุทรซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้บอกไปว่าเขานั้นมีนามว่าเทพมังกรจินหงเฉินจึงรู้ได้ทันทีว่านี่คือพรหมยุทธเทพมังกรมู่เอินซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้ถามกลับไปว่าเจ้ามาเพื่อที่จะเอาดาบพิพากษาคืนอย่างนั้นหรือแต่ทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้บอกไปอีกว่าข้าคงให้ไปไม่ได้เพราะดาบนี้มันทำร้ายชีวิตนักเรียนของข้านอกเสียจากว่าเจ้านั้นจะสามารถช่วยนักเรียนของข้าไว้ได้ซึ่งทางด้านจินหงเฉินที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เข้าไปพอคบนักเรียนคนนั้นผู้อาวุโสมู่เอินจึงได้ถอดจิตตัวเองขึ้นไปยังชั้นสองไปยังห้องที่หมาเสี่ยวเทานั้นอยู่ซึ่งทางด้านจินหงเฉินที่ได้เข้ามาดูหมาเสี่ยวเทาแล้วนั้นก็ได้บอกว่าพลังวิญญาณยุทธด้านมืดของสาวน้อยคนนี้หลังจากถูกกระบี่แห่งการพิพากษากระตุ้นแล้วมันได้เข้ายึดครองร่างกายของนางการที่จะสลายมันมันจะไปทำลายร่างกายของนางการผนึกเอาไว้แบบนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้เมื่อผู้อาวุโสมู่เอินได้ยินแบบนั้นก็ขอโทษทางด้านจินหงเฉินที่เขาไม่สามารถคืนดาบพิพากษาให้กับทางด้านจินหงเฉินได้และบอกให้กลับไปที่ชั้นก่อนหน้านี้เพราะผู้อาวุโสมู่เอินนั้นมีเรื่องที่จะคุยกับทางด้านจินหงเฉินอีกและเมื่อทั้งหมดลงมาที่ชั้นล่างแล้วผู้อาวุโสมู่เอินจึงได้ถามผอ.หอมิงเตอไปว่าเจ้าบอกได้ไหมว่าศาลาเทศสมุทรและหอมิงเตอนั้นใครแข็งแกร่งใครอ่อนแอทางด้านผอ.หอมิงเตอจินหงเฉินนั้นก็ได้บอกไปว่าเพราะเขานั้นไม่รู้เรื่องราวของศาลาเทศสมุทรอย่างถ่องแท้เขานั้นจึงไม่กล้าแสดงความคิดเห็นจินหงเฉินนั้นจึงจะขอยกตัวอย่างกับผู้อาวุโสเซียนจือจะดีกว่าและจากนั้นเล่าต่อไปว่าในระยะหนึ่งร้อยเมตรผู้ชนะจะเป็นผู้อาวุโสเซียนจือและถ้าหากเพิ่มระยะเป็นหนึ่งกิโล เขาก็จะสามารถป้องกันตัวได้ถ้าเป็นสิบกิโลแล้วล่ะก็จินหงเฉินนั้นก็มั่นใจว่าจะสามารถต่อสู้ได้และถ้าหากเป็นสงครามหอมิงเตอร์นั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็คิดว่ามั่นใจมากขนาดนั้นเลยหรือจินหงเฉินนั้นก็ได้กล่าวไปว่าถ้าหากเป็นสงครามแล้วข้อดีของอาวุธวิญญาณนั้นไม่ต้องสงสัยเลยจากนั้นผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าเขานั้นเคยไปเยี่ยมหอมิงเตอร์ของพวกจินหงเฉินนั้นครั้งหนึ่งการพัฒนาอุปกรณ์วิญญาณของพวกหอมิงเตอร์นั้นเกินจินตนาการของเขาไปจริงๆซึ่งทางด้านผอ.หอมิงเตอร์จินหงเฉินที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจที่ได้ยินว่าทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นเคยไปเยี่ยมมาแล้วแต่กลับไม่เคยได้ยินข่าวข่าวเรื่องนี้และระบบป้องกันของหอมิงเตอร์นั้นมันไม่มีประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสมู่เอินทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินจึงคิดว่าการเป็นวิญญาจารย์นี้จะถูกแทนที่อย่างสมบูรณ์มันก็เหมือนกับการที่อาวุธวิญญาณแทนที่อาวุธลับของสำนักถังในตอนนี้จากนั้นจินหงเฉินก็ได้หวังว่าทางโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นจะส่งนักเรียนแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันและความปลอดภัยนั้นจินหงเฉินจะเป็นคนรับประกันเองซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็คิดว่าเมืองหงเฉินนั้นเริ่มจะมีผลกระทบจากวิญญาณยุทธของตัวเองแล้วใช่หรือไม่ผู้อาวุโสมู่เอินจึงบอกไปอีกว่าไม่เป็นไรเชื่อใจข้าได้สามารถส่งนางมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนได้และฮัววีฮาวนั้นเป็นศิษย์เอกของข้าพรสวรรค์เรื่องอาวุธวิญญาณของเขานั้นสูงมากข้ากะว่าจะส่งเขานั้นไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้กล่าวต่อไปว่าและอีกไม่นานก็จะไปเป็นนักเรียนของด้านจินหงเฉินแล้วจะไม่ขอบคุณหน่อยอย่างนั้นหรือทางด้านจินหงเฉินนั้นจึงตัดสินใจมอบอาวุธป้องกันระดับเก้าให้กับทางด้านหัววีฮาวและเป็นของขวัญอวยพรและเพื่อแสดงมิตรภาพของทั้งสองฝ่ายและจากนั้นจินหงเฉินก็ได้ขอตัวกลับไปยังจักรวรรดิสุริยันจันทราจากนั้นผอ.เซียนเหลียนเอินและรองผอ.เฉียนตัวตัวก็ได้เข้ามาหาผู้อาวุโสมู่เอินซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้ถามไปว่าทำสำเร็จหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองคนก็ได้ตอบไปว่าทำสำเร็จตัดภาพมาทางด้านในป่าที่ห่างออกมาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่ในตอนนี้จินหงเฉินนั้นก็ได้มาพบว่าอาวุธวิญญาณของพวกเขานั้นก็ได้ถูกทำลายเนื่องจากการถูกลอบโจมตีซึ่งจากนั้นทางด้านผอ.เซียนหลินเอินนั้นก็ได้รายงานว่าพวกของจินหงเฉินนั้นซ่อนอยู่ที่นอกเมืองสื่อไหลเคอร์และก็มีอาวุธวิญญาณระดับแปดและระดับเก้านั้นมุ่งเป้ามาที่โรงเรียนของพวกเราแต่ก็ถูกพวกเรานั้นเอากลับมาทั้งหมดซึ่งทางด้านผอ.เฉินตัวตัวนั้นก็คิดว่าปืนใหญ่ระดับเก้านั้นการศึกษาเกี่ยวอาวุธวิญญาณในโรงเรียนของเราจะสามารถพัฒนาไปได้อีกก้าวใหญ่แล้วซึ่งหวังตงนั้นก็คิดว่ามันช่างน่ากลัวจริงๆในระหว่างที่พูดคุยกับผู้อาวุโสมู่เอินอยู่นั้นก็ใช้ปืนใหญ่ระดับเก้านั้นเล็งมาที่โรงเรียนของพวกเราเตรียมพร้อมที่จะสู้ตายอยู่ตลอดเวลาฮัววีฮาวนั้นเขาก็คิดว่าช่างร้ายกาจอะไรเช่นนี้แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็จะกลายเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของเขา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สี่สิบแปด ตัวเต็มนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยและก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับซึ่งผมก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ